นี่คือ 3 สัตว์ที่มีจมูกโตมากๆ แล้วจมูกโตๆเนี่ยมีไว้ช่วยอะไร แต่ที่น่าเสียดายคือสัตว์เหล่านี้ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะฮะ 1. สมเสร็จภูเขา มีขนสีดำถึงสีน้ำตาลเข้ม สมเสร็จทุกชนิดมีจมูกยาวเป็นงวงสั้นๆ ใช้ในการจับและดึงใบไม้กิน รวมถึงการดมกลิ่นอาหารด้วยฮะ อาศัยอยู่ในเทือกเขาแอนดิส ในป่าเขาและป่าหมอก สถานะใกล้สูญพันธุ์เพราะถูกคุกคามจากการตัดไม้ทำลายป่าและการล่าสัตว์ ตัวนี้คล้ายกับสมเสร็จเอเชียที่พบในภาคใต้ของไทย สถานะใกล้สูญพันธุ์เช่นกัน และจำเป็นต้องได้รับการอนุรักษ์อย่างเร่งด่วนเลยฮะ 2. ลิงจมูกยาว หรือลิงโพรบอสซิส เป็นลิงเฉพาะถิ่นของเกาะบอร์เนียว มีจุดเด่นคือจมูกยาว ตัวผู้มีจมูกยาวเพราะช่วยส่งเสียงก้องดังขึ้นเพื่อดึงดูดตัวเมีย นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าจมูกอาจจะช่วยเพิ่มความสามารถในการดมกลิ่นด้วย พบได้ในเกาะบอร์เนียวของมาเลเซีย อินโดนีเซีย บรูไน ตามป่าชายเลนและป่าริมแม่น้ำ สถานะใกล้สูญพันธุ์เพราะการตัดป่าชายเลนและการล่านั่นเองฮะ 3. saigaantelope เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในตระกูลแอนทิโลป มีจุดเด่นคือจมูกใหญ่ และเป็นกระพุ้งคล้ายงวงสั้นๆของช้าง จมูกของไซก้าช่วยกรองฝุ่นในฤดูร้อนที่แห้งแล้งของทุ่งหญ้าสเตปป์ ส่วนในฤดูหนาว จมูกช่วยอุ่นอากาศที่หายใจเข้าไปก่อนจะเข้าสู่ปอด พบได้ในคาซัคสถาน รัสเซีย มองโกเลีย และอุซเบกิสถาน สถานะใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง เนื่องจากการล่าและโรคระบาดทำให้จำนวนลดลงอย่างมาก เพื่อนๆคนไหนเคยเจอตัวจริงๆของตัวไหนแล้วบ้างฮะ